มันเป็นโชคดีสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มทำเนี่ยคุณกับผมอยู่ในเกมเดียวกันเลยผมมีคนตาม หนึ่งจุดหก ล้านคนผมโพสต์วันนี้กับคุณโพสต์วันนี้โอกาสเท่ากันตอนนี้มีกฎใหม่อีกประมาณสิบห้าข้อนะครับคนอย่างผมไม่ได้เปรียบแล้วนะหรือว่าคนอย่างดาราคนตามเป็นห้าล้านสิบล้านไม่ได้เปรียบมากกว่าคุณเลยนะถ้าเขาทำคอนเทนต์ไม่น่าสนใจก็ไม่ได้ตังค์นะตอนนี้เลยนะครึ่งปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยมาห้ามพลาดนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย เอ ไอ มันกำลังมาเกมมันเปลี่ยนหมดจริงๆนี่เป็นคอนเซปต์อันหนึ่งเลยที่ที่สำคัญนะคุณจะต้องครองตลาดคุณจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดของลูกค้าคุณเข้าใจไหมสมมติในในวงการไม้เขาครองใจครองใจคนที่คิดถึงไม้คิดถึงคนนี้คนเดียวนี่คือสิ่งที่ผมจะสอนนั่นก็คือคุณครองตลาดครองใจลูกค้าของคุณก็พอแล้วสมมุติว่าคุณทำน้ำหอมก็คิดถึงน้ำหอมคิดถึงคุณในแง่ไหนต้องรู้ด้วยไปสะกดจิตของเขาแล้วก็การสะกดจิตคนมันง่ายฟังดีๆนะนี่คือเคล็ดลับเวลาคุณเนี่ยวางตำแหน่งถูกต้องเขาจะคิดถึงคุณเท่านั้นแล้วไม่คิดถึงคนอื่นในตลาดของคุณดูยกตัวอย่างมาม่ามาม่านี่คือแม่งมาคนแรกแค่มาคนแรก
ค่ะ ใช่ อืม ไม้ คิดถึงบะหมี่ อืม อืม จริงๆชื่อมันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ
ใช่แต่ว่าเวลาจะกิน
ก็ก็เหมือนตอนนี้เราเรียกมาม่าหมดเลย
ใช่ใครจะเป็นไวไวยำยำอะไรของมันอ่ะ
เราก็เรียกมาม่า
ก็ไม่ได้เรียกมาม่าหมดแต่ประเด็นคือถ้าคุณไม่ใช่เบอร์หนึ่งแล้วทำยังไงได้ทำยังไงมันมีวิธี
เออ
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่คุณจะมาเรียนกับผมนะครับขั้นตอนที่ผมจะสอนคือทำไงของตลาดนั้นสะกดจิตคนนั้นตลาดนั้นวันที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเรื่องของการทำไงให้ได้เงินออนไลน์นะครับไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามตอนนี้ยังราคาดีอยู่เรามาเจอกัน
เห็นไหม
ไปที่ ไลน์ แอดตรงนี้แล้วก็โอนเงินได้ที่บัญชีบริษัท Inspire Music นะคะ